สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเรายังอยู่ที่บทความ South China Morning Post นะคะจากคลิปก่อนที่แอดได้แปลบทความมาเล่าสู่กันฟังให้ทุกคนรับทราบเรื่องรายได้ค่าตัวของน้องลิซ่าในตำแหน่งทูตแบรนด์สินค้าระดับโลกอย่าง MAC Cosmetics Celine แล้วก็ Bulgari ที่เขาคาดการณ์กันนะคะว่าน้องน่าจะได้ค่าตัวไปประมาณ 10 ล้านเหรียญสหรัฐหรือเป็นเงินประมาณ 300 กว่าล้านบาท ทีนี้ในส่วนของบทความนี้นะคะเขาก็ได้มีการลงรายละเอียดเพิ่มเติมว่าการที่น้องได้รับรายได้ขนาดนี้เนี่ยน้องลิซ่าได้ใช้จ่ายไปกับสิ่งใดบ้างเพื่อเป็นของขวัญจากการทำงานหนักแล้วก็ความสุขให้กับชีวิตจากบทความนะคะมีรายงานว่าลิซ่าให้ความสนใจเป็นพิเศษในเรื่องของแฟชั่นซึ่งน่าจะชื่นชอบการช้อปปิ้งเป็นพิเศษและส่วนตัวของลิซ่าก็ได้เดินทางไปทั่วโลกในการให้สัมภาษณ์กับทาง Harper Bazaar สิงคโปร์ลิซ่าได้แชร์สินค้าจาก Celine ที่เธอสนใจแล้วก็วางแผนที่จะซื้อในชิ้นต่อไปและตัวลิซ่าเองก็ยังมีคอลเลกชันกระเป๋าต่างๆมากมายอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะสมาชิกคนอื่นๆในวง Blackpink ก็ได้บอกว่าลิซ่าชอบซื้ออาหารมาเลี้ยงพวกเราค่ะ สมาชิก Blackpink คนอื่นๆยอมรับอย่างเปิดเผยเลยนะคะว่าลิซ่าเป็นคนที่ใจกว้างที่สุดและมักจะปฏิบัติต่อพวกเธอในการซื้ออาหารมาเลี้ยงบ่อยๆลิซ่าซื้ออาหารมากมายให้พวกเราเมื่ออยู่ในหอพักจีซูได้กล่าวในระหว่างการให้สัมภาษณ์ในรายการวิทยุ Volume Up ของประเทศเกาหลี เธอมักจะชอบสั่งในแอปอาหารและเป็นผู้รับผิดชอบในการจ่ายเงินทั้งหมดต้องยอมรับจริงๆค่ะว่าพวกเรากินเก่งขึ้นมากเพราะว่าเธอเพราะฉะนั้นขอบคุณมากนะลิซ่าอันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของพี่จีซูนะคะที่ได้เคยกล่าวไว้ในระหว่างการให้สัมภาษณ์ในรายการวิทยุ Volume Up ที่เกาหลีนอกเหนือจากการแบ่งปันทรัพย์ของลิซ่ากับเพื่อนร่วมวงแล้วนะคะลิซ่าก็ยังเป็นที่รู้กันว่าเธอมักจะบริจาคเพื่อช่วยเหลือการกุศลบ่อยๆเช่นในปีที่แล้วนะคะเธอก็ได้ถูกพาดหัวข่าวเรื่องการบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจากจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของน้องเองที่ประเทศไทยโดยเธอนะคะได้บริจาคเงินจำนวน 100,000 บาทเพื่อช่วยเหลือในเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ อันนี้ก็เป็นการนำเสนอเรื่องรายได้นะคะแล้วก็การใช้จ่ายของน้องลิซ่าที่ทาง South China Morning Post ได้นำมาลงเอาไว้นะคะทุกคนเป็นไงคะหลังจากที่ฟังจบสวยสายเปย์แถมยังใจบุญอีกนะคะลูกสาวเราเรียกได้ว่าเป็นคนที่ครบรสจริงๆนะคะสำหรับเด็กสาวคนนี้ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงนะคะว่าน้องสมควรแล้วนะคะที่จะได้ใช้เงินบางส่วนไปกับความสุขในชีวิตเพราะว่าน้องเองก็ทำงานอย่างหนักมากๆเลยแล้วก็สมควรที่จะได้ใช้เงินเพื่อเป็นรางวัลให้กับชีวิตค่ะ